Action
หนึ่งสองสามอ่านี่เป็นการชำกิ่งชะอมนะครับ เป็นโครงการย้าย แทนที่จะตัดทิ้งนะครับ เอามาชำในถุงดำ
วันนี้วันที่
เริ่มวันนี้วันที่สิบห้า
อืม
ก็ลองดูว่ามันจะขึ้น
เราชำไปทั้งหมด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ต้นนะครับสิบสี่กิ่ง
โอเค เสร็จไปกับเรื่องของชะอม
นะ ชะอมนะครับ
นะ
ต่อไปมะม่วงน้ำดอกไม้
ขอทางหนะครับ คุณนางน้อย
<laughs> มะม่วงน้ำดอกไม้ทำไปเมื่อวันที่สอง
สองมีนา
สองมีนานะครับ
ก็มีขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้เริ่มงอกมาแล้วหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดต้นครับ ก็ได้รับอนุเคราะห์เม็ดมาจากร้าน ป้าอะไรนะชื่ออะไรนะ
ไม่รู้
ป้าแหวน
เออ ป้าแหวน ข้าวเหนียวมะม่วง ป้าแหวน
ข้าวเหนียวมะม่วงป้าแหวน
อืม
ข้างเซเว่นรัศดาลำปางครับ
ใช่
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไว้ด้วย
เม็ดฟรี
นะครับ เม็ดดีตอนนี้งอกแล้ว
ใช่
นะครับ
กี่วันแล้วเนี่ย สองมีนา
ตั้งแต่สองมีนาสิบสามวัน
นานอยู่นะ
โอเค
<laughs> ไปดูต้น กล้วย ต้นกล้วยนี่มันน่าจะสองวันที่แล้ว
อันนี้ต้นกล้วย นี่คือกล้วยน้ำมะว้าพันธุ์มะลิอ่องนะครับ
อันนี้ใช่ใช่ไหม
เนี่ยมะลิอ่อง นี่มะลิอ่องนะครับสองต้น อันนี้เป็นกล้วยเล็บมือนางนะครับ
ไม่รู้แหล่งที่มา
แหล่งที่มาบ้านอาป้อม นะครับ
ใช่ใช่ไหม
ใช่
คามะลิอองนี่จากบิ๊กซีลำปาง ซื้อมา
นะครับอันนี้ก็มะลิไอ้ เล็บมือนาง มาจากต้นพันธุ์ของคุณ ศักดิ์สิทธิ์ คุณป้อม ครับ มีสามต้นครับ
อืม หมดละ
ตอนนี้สวยงามงดงาม
มีหลังบ้านอีกสามต้น ขี้เกียจเดินละ อืม โอเค แล้วพบกันใหม่อีกหลายต้น